กองทัพเรือโดยกองเรือยุทธการ จัดพิธีเปิดการฝึกผสม MULTILATERAL CARAT สองพันยี่สิบสี่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลเรือเอกชาติชายทองสะอาด ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ มอบหมายให้พลเรือตรีกรวิทย์ ฉายะรถี รองเสนาธิการกองเรือยุทธการ เป็นผู้แทน เป็นประธานฝ่ายไทย พลเรือตรีฮัวอาร์ควีน มาติเนส รองผู้บัญชาการกองเรือที่เจ็ด กองทัพเรือสหรัฐเป็นประธานฝ่ายสหรัฐ และพันเอกโฮจีเคียน รองผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ กองทัพเรือสิงคโปร์ เป็นประธานฝ่ายสิงคโปร์ ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกผสม MULTILATERAL CARAT สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการ ณ ท่าเรือแหลมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยมีกำลังพลฝ่ายไทย สหรัฐ และสิงคโปร์ เข้าร่วมการฝึกในครั้งนี้รวม หนึ่งพันหนึ่งร้อย นาย การฝึกผสมคารัตเป็นการฝึกพหุภาคี ระหว่างกองทัพเรือไทยกับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนถึงปัจจุบัน โดยในปีนี้กองทัพเรือสิงคโปร์ได้ส่งกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าร่วมการฝึกด้วย เป็นการฝึกผสมรวม สาม ประเทศ เรียกรหัสการฝึกว่า MULTILATERAL CARAT สองพันยี่สิบสี่ ทั้งนี้กองทัพเรือได้มอบหมายให้กองเรือฟริเกตที่สอง กองเรือยุทธการ เป็นหน่วยรับผิดชอบการฝึก โดยมีพลเรือตรีณัฐพงษ์ ปานโสพล ผู้บัญชาการกองเรือฟริเกตที่สอง กองเรือยุทธการ เป็นผู้อำนวยการกองอำนวยการฝึกผสม MULTILATERAL CARAT สองพันยี่สิบสี่ วัตถุประสงค์การฝึกเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพเรือไทย กองทัพเรือสหรัฐ และกองทัพเรือสิงคโปร์ ร่วมกันพัฒนาความสามารถของกำลังพลทั้งสามประเทศ ในการปฏิบัติภารกิจทางทะเลร่วมกันในทุกระดับ และเสริมสร้างองค์ความรู้และความเข้าใจอันดีในการปฏิบัติการ ตลอดจนยกระดับขีดความสามารถภาพสถานการณ์ทางทะเลให้สอดคล้องกับสถานการณ์โลกในปัจจุบัน โดยกิจกรรมในการฝึกแบ่งเป็นสามห่วง ดังนี้ การฝึกในท่า การฝึกในทะเล และการสรุปผลการฝึก ระหว่างวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม ยี่สิบเอ็ด วัน การฝึกในทะเลที่สำคัญประกอบด้วย การค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล การปฏิบัติการทางเรือสาขาต่างๆ การฝึกประลองยุทธ การฝึกยิงอาวุธประจำเรือ และการฝึกยิงอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศแบบ อี เอส เอส เอ็ม การจัดกำลังเข้าร่วมการฝึกในส่วนของกองทัพเรือไทยประกอบด้วย เรือหลวงตากสิน เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช อากาศยาน และอากาศยานไร้คนขับ กองทัพเรือสหรัฐประกอบด้วย เรือรบ ยู เอส เอส Gabriel Giffords หนึ่งลำ และอากาศยาน ในส่วนของกองทัพเรือสิงคโปร์จัดกำลังเรือรบ อาร์ เอส เอส Valiant เข้าร่วมการฝึก หนึ่งลำ โดยห้วงการฝึกระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำการฝึกในท่าเรือพื้นที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี และการฝึกในทะเลบริเวณอ่าวไทยตอนบน ทั้งนี้สามารถติดตามการฝึกผสม MULTILATERAL CARAT สองพันยี่สิบสี่ ในท่าเรือและการฝึกในทะเลได้ต่อไป